ละครชีวิตรัก มนต์รักบ้านนอกตอนที่สาม ในที่สุดแล้วพลก็ได้ถูกขอร้องให้มาตามหาน้ำมนต์ที่กรุงเทพ เพราะแรงคิดถึงของพ่อแม่ ตอนแรกพลว่าจะไม่มาแล้วเพราะรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่แม่ของน้ำมนต์ก็ล้มป่วยอยากให้ลูกมาดูใจ เขายังจำได้ดีถึงความรักความสดใสในอดีต มนเป็นจังไดไปฮอดกรุงเทพแล้วบ่ สบายดีบ่ ถ้ามันบ่ดีก็กลับมาเด้อ โอ้ยมนสบายดี มนน่ะได้หอพักแล้วค่าเช่าถูกๆนี่แม่มนก็ขายข้าวซื้อโทรศัพท์มือถือมือสองให้ว่าแต่พลเอาโทรศัพท์มาแต่ไสมาโทรหามนนี่ ก็เงินเก็บเฮานั่นแหละ เวลาพ่อเลาขายข้าวเลาก็แบ่งให้พลก็เก็บไว้ ถ้ากรุงเทพมันบ่น่าอยู่ก็กลับมาเด้อ น่าอยู่มีหยังตื่นเต้นเต็มไปหมดมีห้างสรรพสินค้ามีโรงหนังมีอีหยังที่หมู่บ้านเฮาบ่มี จั่งซั้นก็ตั้งใจเรียนเด้อ อย่ามัวแต่เที่ยวล่ะ บ้า มนบ่เคยเที่ยวดอกจะเอาเงินไสมาเที่ยว ส่ำนี้ก่อนเด้อมนต้องไปเฮ็ดความสะอาด จ้า ความรักของเขากับเธอสดใสอยู่ได้สองปี หลังจากนั้นพลก็เริ่มโทรหาน้ำมนต์ติดบ้างไม่ติดบ้าง มนปิดเทอมแล้ว มนบ่กลับบ้านบ่ ไม่ได้กลับหรอก มนต้องทำงานน่ะที่โรงงานกำลังขาดคน มนต้องช่วยเขาโอทีก็เยอะด้วยมนก็เลยไม่กลับ คือบ่เว้าอีสาน ฟังแล้วมันบ่ค่อยเข้าหูเฮาเลยกลับมาเว้าอีสานคือเก่าเถาะ อยู่กรุงเทพ จะให้มนพูดอีสานได้ยังไงล่ะอายเขา แค่นี้ก่อนนะ มนมีอะไรต้องทำอีกหลายอย่างเลยอะ มนเดี๋ยวเดี๋ยวมนอย่าเฝ้ามนอย่าเฝ้าวางสาย น้ำมนต์ไปทำงานที่ร้านอาหารในตำแหน่งพนักงานต้อนรับ สวัสดีค่ะร้านอาหารจารวียินดีต้อนรับค่ะเชิญเข้าไปข้างในก่อนเลยนะคะ แหมหนูนี่หน้าตาดีนะจ๊ะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามาทำงานเป็นแค่พนักงานต้อนรับที่ร้านอาหาร คุยกับใครอยู่ล่ะจ๊ะแป้น อุ๊ยตาย น้องคนนี้หน้าตาดีนะเนี่ย น้องสนใจเป็นนางแบบให้พี่ไหมจ๊ะ อย่างหนูนี่ล่ะคะเป็นนางแบบ ใช่สิ สวยๆแบบนี้แหละลองไปแคสงานดูไหมล่ะถ้าได้ก็สบายไปทั้งชาติเลยนะจ๊ะหนู ได้สิคะถ้าหนูได้เป็นนางแบบหนูจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยค่ะ ดีจ้ะ ถ้าว่าง่ายนะ พี่จะปั้นให้ดังระเบิดเป็นดาวคับฟ้าเมืองไทยเลยล่ะจ้ะ เออ พี่หมีคะ ชุดนี้เหรอคะ มนว่ามันโป๊ไปหน่อยนะคะ มนไม่เคยใส่ชุดว่ายน้ำเลยอะค่ะ ไม่โป๊หรอกจ้า ถ้าไม่ใส่แบบนี้ ใครจะมาเห็นรูปร่างของเธอกันล่ะ แต่ว่าหนูอาย หนูไม่มั่นใจเลยค่ะพี่หมี อายทำไม เลือกเอานะ ถ้าอายก็ไปทำงานที่ร้านอาหารตามเดิม ถ้าไม่อายก็จะรวยเอารวยเอา ก็ได้ค่ะ หนูไม่อยากจน ความจนมันน่ากลัว ดีแล้วจ้า คนฉลาดฉลาดเท่านั้นแหละ ที่จะคิดแบบเนี้ย นับจากวันนั้น น้ำมนต์ก็ได้รับเลือกให้กลายเป็นนางแบบ กลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน อุ๊ยตาย มีข่าวของหนูอีกแล้วอ่ะน้ำมนต์ นี่คนชอบเธอมากเลยนะ พี่จะเปลี่ยนประวัติเธอใหม่ เธอชื่อน้ำมนต์เหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ เพราะดี แต่ประวัติเธอต้องจบจากอเมริกา พ่อแม่อยู่ต่างประเทศหมด ได้ค่ะ พี่หมีจะให้มนต์ทำอะไร บอกมาเลยค่ะ ดีมาก แล้วก็พยายามจะติดต่อกับครอบครัว เธอมีแฟนหรือยังอ่ะ ก็มีแล้วค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ นางแบบจะมีแฟนไม่ได้ อีกหน่อยเธออาจจะต้องไปเป็นดารา เลิกติดต่อกันซะ ทำได้หรือเปล่า เลิกเลยเหรอคะ แต่ว่าพลเขาเลือกเอา ว่าจะเอาแฟนบ้านนอกบ้านนอก ยากจนไม่ส่งเสริมอะไรเราสักอย่างกับอยู่ที่นี่ ก็ได้ค่ะ พี่หมีให้ทำอะไร มนก็จะทำ หลังจากวันนั้นหญิงสาวก็ไม่รับสายของพลอีกเลย ขาดการติดต่อทุกช่องทาง ย้ายจากหอพักเก่าๆไปอยู่คอนโดมิเนียมหรูหรา เป็นอย่างคือติดต่อมนบ่ได้ หรือว่าสิเกิดอีหยังบ่ดีขึ้นกับน้ำมนต์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับน้องน้ำมนต์นางแบบชื่อดังที่กำลังดังมาก ดังเป็นผุแตกในขณะนี้นะคะ อ๋อ น้ำมนต์นี่ เป็นไปได้ยุติ คือสิกลายเป็นนางแบบดังได้ เฮ้ย น้องน้ำมนต์ของเรานะคะ นางแบบสาวชื่อดัง วันนี้เธอมาพร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอ คุณทัชชัยเหรกุล ซี อี โอ ชื่อดังของสนามบินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำมนต์กับคุณทัชชัยเราตกลงมั่นกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามในความรักของเราสองคนค่ะ มน น้ำมนต์อีหลี ซื่อกะตรงกัน เฮ้ย เป็นไปได้จังไหนวะ แน่ มาแอบดูทีวีบ้านแหวนอีกแล้วนะ มาหาแหวนหรือมาดูทีวีกันแน่ พี่พล แหวน ซอยอ้ายเบิงนะ ว่าแม่นน้ำมนต์อีหลีอยู่บ่ ไหน ให้แหวนดูสิ น้ำมนต์จริงๆด้วย กลายเป็นนางแบบดัง มิน่าล่ะ ถึงไม่ยอมกลับบ้านของเราเลย แหวน อย่าบอกเรื่องนี้กับปาโนกับลุงชับเด้อ ทำไมล่ะ ทั้งสองคนควรจะรู้ว่าลูกสาวแกเป็นคนยังไง อ้ายเป็นห่วง เพิ่นยิ่งบ่ค่อยสบาย ถ้าเกิดรู้ว่าน้ำมนต์กลายเป็นนางแบบดัง ก็เลยลืมโตบ่กลับบ้าน ป้านกสิอาการหนัก ก็ได้จ้ะ ถ้าพี่พลไม่ให้บอก แหวนก็จะไม่บอก ไม่คิดเลยนะ ว่ายายน้ำมนต์จะเป็นคนแบบนี้ไปได้ เสียแรงที่เคารพนับถือ พลถอนหายใจเมื่อคิดมาถึงตรงนี้ แล้วเขาก็ตามสืบจนรู้ว่าน้ำมนต์มาถ่ายแบบที่สวนสาธารณะ น้ำมนต์เห็นเข้า ก็รีบเดินหนี มนต์ เดี๋ยวก่อน มนต์ ฉันไม่รู้จักคุณ อย่าตามมานะ บ่ต้องหนีดอก เฮาบ่ได้ต้องการหยัง แค่มาส่งข่าวปานก คุณจำผิดแล้ว ฉันบอกว่าฉันไม่รู้จักคุณไง ต่อให้เอามีดมาฟันจนมุนอุ่ยปุยเฮาก็จำได้ เฮาจำได้ โตจำบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ถ้าจะอักกตัญญูปล่อยให้แม่ตาย เออ แม่ แม่เป็นยังไงบ้างอะ จำได้แล้วติ อย่าประชดกันได้ไหม แม่เป็นยังไงบ้าง ป้านกตอมใจ คิดฮอดมนก็เลยให้เฮามาตาม ฝากเงินให้แกด้วยก็แล้วกัน สองหมื่น เอาเงินสดไปเดี๋ยวนี้เลย เงินมันบ่ได้ซอยให้หยังดีขึ้นดอก แม่ต้องการมนบ่ได้ต้องการเงิน ฉันกลับไม่ได้หรอกนะ งานเยอะ เฮามีหน้าที่มาส่งข่าว ส่งแล้วก็สิกลับ มนสิกลับหรือบ่กลับก็ตามใจ แล้วแต่จิตสำนึก น้ำมนต์รู้สึกเป็นห่วงแม่มาก แต่เธอก็ห่วงอาชีพการงานและห่วงว่าทัชชัยจะไม่รัก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสะใภ้บ้านนอกตอนที่สามค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบละครสไตล์บ้านนอกบ้านนอกแบบนี้นะคะ เรื่องหน้าอยากดูแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะ